ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องแก้ไข ต้องแก้ไขตามที่ทุกท่านเสนอในที่ประชุมนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรให้กับประชาชนเลย แต่ที่ฟังทุกท่านมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมอยากจะฝากด้วยมันสมองเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตั้งใจที่จะมาแล้วก็จะพูดเพียงสองประเด็น ประเด็นแรกครับว่ารัฐธรรมนูญทุกฉบับที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย 88 ปีตั้งแต่ 2475 เนี่ย เราถูกทหารฉีกทุกๆ 4 ปีกับ 4 เดือน ดังนั้นก่อนที่เราจะร่างให้ดีอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมฝากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดในที่นี้นะครับว่า เราควรจะมีข้อใดข้อหนึ่งไหม ที่ป้องกันการฉีกรัฐธรรมนูญ ถ้าจะร่างดีอย่างไรก็แล้วแต่ สุดท้ายก็ถูกฉีกทิ้งโดยทหารนะ รัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยว่าดีที่สุดว่าเลิศหรูที่สุด ใครฉีกครับ ก็ทหารฉีกอีกแล้วครับ 50 ทหารก็มาทำอีก แล้วก็ทหารก็ฉีกอีก รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะอยู่ได้กี่วันครับ แล้วเราจะร่างใหม่จะทำใหม่ ให้มันดีเลิศประเสริฐศรีอย่างไรก็แล้วแต่ การันตีได้ไหมครับว่าจะไม่ฉีก ประเด็นนี้ผมอยากฝากเลยครับว่าในมาตรา 50 มาตรา 50 นะครับ ผมอยากให้มีสอดแทรกว่า ในวงเล็บหนึ่งจะแทรกลงไปในวงเล็บหนึ่งได้ครับว่า ประชาชนเนี่ยปวงชนชาวไทยเนี่ยมีหน้าที่ต้องปกป้องพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญ ชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ให้ประชาชนมีหน้าที่ไปเลยครับ ปกป้องรัฐธรรมนูญก่อนครับ ที่ผ่านมา 20 ฉบับไม่มีเลยครับ ไม่ได้ให้ประชาชนปกป้องรัฐธรรมนูญ ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เท่านั้นเอง ผมอยากจะฝากตรงนี้นะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองเนี่ย ผมคิดว่าประเทศไทย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย นับถือศาสนาพุทธ แต่ว่าเราเอาพระภิกษุสงฆ์เนี่ยไปอยู่ในหมวดของคนวิกลจริต มาตรา 42 ครับ ห้ามพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะสมัครรับเลือกตั้ง พุทธศาสนา ศาสนาพุทธเนี่ยเขามีกฎหมายของเขาอยู่ ถูกไหมเราจะเขียนอะไรก็ได้ว่า ถ้าพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรเนี่ยจะลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยให้พระสังฆราชเซ็น ซึ่งสังฆราชไม่เซ็นอยู่แล้ว เอาตรงนี้ออกไปได้ไหมครับ ออกจากหมวดที่เอาพระภิกษุสงฆ์เนี่ยของเราเนี่ยไปอยู่ในหมวดของคนวิกลจริตนะ ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง มันไม่เป็นมงคล บ้านเมืองมันถึงสับสนอยู่อย่างนี้นะครับ ผมฝากที่ประชุมสองประเด็นนี้ครับว่า ประเด็นที่หนึ่งขอให้ ปวงชนชาวไทยมีหน้าที่ปกป้องรัฐธรรมนูญตำรวจทหารข้าราชการทั้งหมดรวมถึงประชาชนต้องมีหน้าที่สำคัญเลยครับปกป้องรัฐธรรมนูญทหารอยากปฏิวัติปฏิวัติไปแต่ห้ามฉีกพระมหาวิทยาของในหลวง ปฏิวัติไปคุณเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วแล้วคุณฉีกรัฐธรรมนูญทำไม คุณก็แก้ไขไปสิครับ ถ้าวันนี้เราจะแก้ไขให้ดีแต่ไม่ป้องกันการฉีกรัฐธรรมนูญไม่มีประโยชน์ ผมฝากไว้สองประเด็นขอบคุณที่ถือครับ